สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมมาพบกับพี่น้องเป็นรายการสดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้ว อยู่ในช่วงที่เดินทางไปเกาหลีใต้นะครับซึ่งเป็นการไปประชุมอาเซียนเกาหลี เพื่อเฉลิมฉลองการที่อาเซียนกับเกาหลีนั้นมีความสัมพันธ์กันครบ ยี่สิบ ปี นะครับก็คงจะขอเอ่อกล่าวสั้นๆนะครับว่าการเดินทางไปก็ประสบความสำเร็จอย่างดีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าบทบาทที่ทางเกาหลีกับอาเซียนนั้นจะดำเนินการร่วมกันในเรื่องของความร่วมมือในด้านการพัฒนาในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องการค้าการลงทุนซึ่งได้มีการลงนามข้อตกลงในเรื่องของการลงทุน ทำให้เรื่องของเขตการค้าเสรีระหว่างอาเซียนกับเกาหลีขณะนี้ถือว่า ได้ทำข้อตกลงครบถ้วนทุกด้านแล้วก็คือการค้าสินค้าการค้าบริการและเรื่องของการลงทุน ในช่วงเวลาที่อยู่ที่เกาหลีนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการประชุมแล้วก็ได้มีการ พบปะหารือสองฝ่ายกับทางเกาหลีด้วยนะครับซึ่งประเด็นสำคัญก็คือการที่จะเพิ่มพูนในเรื่องของการค้าการลงทุนและความร่วมมือที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสังคมวัฒนธรรมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับที่น่าสนใจก็คือว่า เราได้มีการพูดถึงเรื่องการที่จะขอให้ทางเกาหลีนั้นนำเข้าสินค้าโดยเฉพาะในเรื่องของผลไม้ นะครับและก็อาหารของเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับโดยรวมซึ่งก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับก็จะให้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่นั้นไปดูในเรื่องที่เป็นปัญหาอุปสรรคอยู่ในปัจจุบันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานในเรื่องของ สินค้าหรือมาตรฐานในเรื่องของสุขอนามัยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ได้มีการดำเนินการพูดคุยกัน และก็ที่น่าสนใจก็คือว่าเกาหลีเองนั้นความจริงมีความประทับใจในแนวทางที่เราได้ผลักดันให้อาหารไทยเป็นที่รู้จักทั่วโลกเขาเองก็อยากที่จะมาศึกษาดูงานที่นี่ ผมก็เลยถือโอกาส บอกกับเขานะครับว่าเรายินดีที่จะให้ข้อมูล ให้เขามาดูว่าเราทำอย่างไร ในทางกลับกันผมก็ได้บอกว่าอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีเนี่ยครับ ได้เติบโตอย่างรวดเร็วอย่างมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศด้วยซึ่งก็เป็นตัวนำแล้วก็ขับเคลื่อนให้เกาหลีนั้นเป็นที่รู้จักทั่วโลกแล้วก็ทำให้เรื่องของการท่องเที่ยวก็ดีเรื่องของการเผยแพร่วัฒนธรรมก็ดีเนี่ยทำได้ค่อนข้างอย่างมีประสิทธิภาพนั่นก็ขอเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับว่าเขามาดูงานในเรื่องอาหารของเราเราก็จะให้คนที่เกี่ยวข้องของเรานั้นเนี่ยได้ไปศึกษาเกี่ยวกับการเติบโตของธุรกิจบันเทิงของเกาหลีซึ่งเป็นตัวนำในเรื่องของวัฒนธรรมและเรื่องของการท่องเที่ยวไปในตัวด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็มีเรื่องของการที่จะ เชิญชวนนะครับให้นักท่องเที่ยวเกาหลีนั้นยังคงเดินทางมาประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกาหลีก็เป็นชาติที่เดินทางมาเข้าใจว่าเป็นอันดับสามนะครับแต่ละปีก็มีเป็นล้านคนนะครับเราก็ยืนยันว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมที่จะให้การต้อนรับนะครับแล้วก็กำลังปรับปรุงในเรื่องของมัคคุเทศก์นะครับที่จะพูดภาษาของเขาเพราะฉะนั้นการสนทนาปรึกษาหารือนั้นเป็นไปในบรรยากาศที่ดีเป็นกันเองมากนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะช่วยกระชับความร่วมมือต่างๆได้ มีเรื่องหนึ่งซึ่งเกาหลีให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับในขณะนี้ก็คือเรื่องของการพัฒนาโดยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับต้องการที่จะช่วยแก้ปัญหาโลกร้อนต้องการที่จะปรับแนวทางในเรื่องของการพัฒนานะครับให้การใช้เทคโนโลยีการใช้ทรัพยากรนั้นเนี่ยนะครับมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งจะมีการร่วมมือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นความเป็นไปได้ในเรื่องของการที่จะมาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราเองก็ให้แรงจูงใจให้มีการลงทุนปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีเพื่อที่จะให้มีการใช้ทรัพยากรหรือสร้างปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ น้อยลงซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะ ทำให้ในช่วง สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยครับมีความเปลี่ยนแปลงในแง่ของบทบาทของเกาหลีทั้งในภูมิภาคอาเซียนและในประเทศไทยด้วย ความจริงก็ไม่ใช่เฉพาะเกาหลีนะครับในช่วง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเองก็ได้มีโอกาสเปิดงานอีกงานหนึ่งที่ทางญี่ปุ่น ต้องการที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมกับเราด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การปรับเปลี่ยนในเรื่องเทคโนโลยีก็ดีหรือกระบวนการการพัฒนาให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนี่ผมเชื่อว่าจะมี ประเทศที่เป็นมิตรที่จะเป็นหุ้นส่วนกับเรานะครับที่พร้อมที่จะเข้ามาลงทุนปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างซึ่งก็จะทำให้การพัฒนาของเรามีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ผมก็จะเริ่มเดินทางไปเยือนประเทศในอาเซียนนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยยังไม่ได้เดินทางไปครบ ในทุกประเทศตามธรรมเนียมนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าก็จะมี มาเลเซียและก็มีกัมพูชานะครับซึ่งก็จะมีประเด็นหลายประเด็นสัปดาห์หน้าก็คงจะได้มีโอกาสมาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบนะครับถึงความร่วมมือที่ไปพูดคุยเจรจาหารือกัน เมื่อวัน อังคารนะครับหลังจากที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญครับได้มีคำวินิจฉัยในเรื่องที่พรรคฝ่ายค้านได้ยื่นตีความพระราชกำหนดในเรื่องให้อำนาจรัฐบาลในการกู้เงินในประเทศ ว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ และก็ได้วินิจฉัยมาโดยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับว่าการตราพระราชกำหนดนั้นเนี่ย ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นขณะนี้รัฐบาลก็จะเร่งเดินหน้านะครับในเรื่องของแผนกระตุ้นเศรษฐกิจรอบสองซึ่งผมได้มีโอกาสมาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอยู่เป็นระยะระยะ โดยการนำพระราชกำหนดฉบับนี้ ขอความเห็นชอบจากสภานะครับขณะนี้ท่านประธานรัฐสภาก็ได้นัดประชุมแล้วนะครับก็จะมีการประชุม ในเพื่อพิจารณาพระราชกำหนดกันในวันจันทร์ที่สิบห้า นะครับแล้วก็มีการประชุมในเรื่องของงบประมาณในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด และถ้าพระราชกำหนดผ่าน สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็จะนำเสนอต่อวุฒิสภานะครับในช่วงสมัยประชุมวิสามัญนะครับก็จะเป็นเวลาประมาณหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ แล้วก็กฎหมายเหล่านี้ที่เป็นเครื่องมือสำคัญในทางการกระตุ้นเศรษฐกิจในการสร้างงานเนี่ยก็จะมีความคืบหน้าไป ในส่วนของหน่วยงานราชการต่างๆขณะนี้ก็กำลังเตรียมการครับเพราะว่าผมได้ขอให้ทำรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายโครงการต่างๆลงไปในพื้นที่ นะครับเพื่อประโยชน์ที่จะให้ ทั้งผู้นำชุมชนท้องถิ่นท้องที่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ติดตามนะครับเพื่อตรวจสอบนะครับอยากให้เร่งรัดครับ คือเราจะได้แสดงให้เห็นเลยว่าแต่ละโครงการที่เราจะทำจะเรื่องแหล่งน้ำจะเรื่องถนนจะเรื่องโรงเรียนจะเรื่องสถานีอนามัยนั้นไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับจะมีการเผยแพร่ทางเว็บไซต์จะมีการนำเสนอให้ สภาได้รับทราบนะครับแล้วก็ผมหวังจะให้พี่น้องประชาชนนั้นคอยติดตาม ผมต้องการสองอย่างครับอย่างแรกก็คือว่าให้โครงการต่างๆเนี่ยสามารถดำเนินการได้รวดเร็ว เพราะเป้าหมายในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ก็คือการสร้างงานนะครับถ้าเราเดินตามแผนของการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบสองในสามปีข้างหน้านี้เราก็จะสร้างงานได้ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนถึงสองล้านคน นะครับก็อยากจะให้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้คอยติดตามแล้วก็แจ้งให้ทางรัฐบาลทราบนะครับว่าโครงการคืบหน้าไม่คืบหน้าอย่างไร ส่วนที่สองก็คือต้องการเห็นความโปร่งใส นะครับเพราะว่าเราทราบดีว่าในยามที่พี่น้องประชาชนประสบกับความยากลำบากในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เราไม่ต้องการเห็นโครงการของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเงินภาษีหรือไม่ว่าจะเป็นเงินกู้นั้นมีการทุจริตมีการรั่วไหลนะครับพบอะไรผิดปกติก็จะได้แจ้งเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเร่งรัดในเรื่องของการให้ข้อมูลเหล่านี้มีการ